ค่ะมาดูตัวอย่าง0องศานะคะ ตัวอย่าง0องศาก็คือ0องศาอยู่ที่นี่อยู่ตรงต้นคอนะคะเราก็เริ่มตัดด้วยการแบ่งอย่างที่เราเรียนไปแล้วแบ่งเป็นช่อย่อยด้านหน้า6ช่อด้านหลัง7ช่อนะคะช่อ0ช่อ0ด้านหน้านะคะ ทีนี้เคสนี้นะคะกรณีตัวอย่างลูกค้าคนนี้นะคะต้องการจะตัดปลายผม นะคะ ลูกค้าคนนี้เข้ามาฉันต้องการตัดปลายผมให้เสมอกันให้เท่าๆกันแต่อย่าซอยให้ไม่เท่ากันนะ ลูกค้าคนนี้ต้องการแบบนี้นะคะคือต้องการตัดปลายผมหรือว่าเล็มปลายผมให้เท่ากันนั่นเองถ้าเกิดว่าเราเจอลูกค้าในกรณีแบบนี้ที่มีความต้องการแบบนี้นะคะให้เรานึกถึงการตัด0องศานะคะเพราะ0องศา จะทำให้ผมหนาคือเดิมผมลูกค้ามีมาเท่าไหร่ก็ยังอยู่เท่านั้นหายไปแต่อะไรคะความยาวนะคะเราก็เริ่มตัดด้วย แบ่งนะคะแบ่งผม4ส่วนแบ่งช่อปล่อยช่อ0ลงมานะคะช่อ0ปล่อยลงมาแล้วก็กำหนดความยาวอย่าลืมนะคะการกำหนดความยาวหรือว่าเกณฑ์ที่เราจะต้องตัดออกเนี่ยขึ้นอยู่กับลูกค้าเป็นสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นต้องคุยกับลูกค้าให้ชัดเจนก่อนว่าต้องการเอาความยาวออกเท่าไหร่คะต้องการเล็มปลายผมออกเท่าไหร่นะคะบางคนบางกรณีนะคะสมมุติยกตัวอย่าง ลูกค้าคนนี้ นี่ค่ะมีผม เป็นแบบนี้ นะคะ ค่ะ ลูกค้าคนนี้ผมยาวแต่ปลายผมสไลด์นะคะปลายผมสไลด์ดูบางๆนะคะเพราะว่าเขาสไลด์ผมไว้ทีนี้วันหนึ่งเขาเบื่อแล้วอยากจะเล็มปลายออกแล้วก็เลี้ยงใหม่เพื่อแล้วก็ต้องการให้ผมเนี่ยมันเสมอกันหมดเลยทั้งหมดเลยนะคะเราก็จะต้องเล็มปลายเนี่ยตัดปลายเนี่ยออกนะคะ ทีนี้เล็มยังไงให้ปลายมันเสมอกันและเท่ากันนะคะเราก็ต้องนึกถึงหลัก0องศาเป็นสำคัญนะคะเนี่ย0องศาเราก็แบ่งค่ะแบ่งตาม ที่เราเรียนมาเลยนะคะแบ่ง4มาตรฐานนะคะช่อย่อยไม่ต้องแล้วนะคะแค่แยกส่วนหน้าหลังให้ชัดเจนนะคะ แล้วก็ด้านหลังกำหนดมา ปล่อยลงมา1ช่อหรือประมาณ1นิ้วนะคะอย่างนี้นะคะทีนี้เวลาเราตัด0องศา0องศาทำยังไงตัดยังไงให้ผมปลายมัน ตรงเท่ากันนะคะเราก็จะต้องคีบผมช่อนี้ ดึงดิ่งลงไปอย่างนี้นะคะดึงดิ่งลงไปนะคะ ตามองศาของเขาเพราะว่าองศา0องศาเนี่ยอยู่ที่ต้นคอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดึงดิ่งลงไปอย่างนี้นะคะแล้วก็ตัดความยาวเราก็ดูว่าลูกค้าต้องการเอาออกมากน้อยแค่ไหนอาจจะ1นิ้ว2นิ้ว3นิ้วตรงนี้ต้องคุยกับลูกค้าให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยมากำหนดนะคะแล้วคำว่า1นิ้วของเรากับของลูกค้าอาจจะไม่เหมือนกันอาจจะเข้าใจต่างกันลูกค้าอาจจะเข้าใจ1นิ้วก็คือช่วง1นิ้วของคนเรานะคะแต่เราเรียนเราใช้หลักนิ้วนะคะเราก็ต้องใช้นิ้วของไม้บรรทัดนะคะ ไม่ใช้นิ้วเรานะคะทีนี้หวีซอยของแต่ละคนน่ะนักเรียนสังเกตด้านข้างจะมีตัวเลขบอกให้นะคะเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องไปดูไม้บรรทัดเราก็ดูว่า1นิ้วแค่ไหนเวลาเราตัดจริงเราไม่ต้องเอาไม้บรรทัดมาวัดนะคะนักเรียนต้องฝึกคำนวณด้วยความชำนาญนะคะตัด0องศาใช้เก้าอี้นั่งนะคะใช้เก้าอี้นั่งไม่ต้องก้มโค้งหรือว่าก้มหลังลงไปเพราะว่ามันทำให้เราเสียบุคลิกนะคะ เราก็คิดอย่างนี้ เราก็ดึงดิ่งลงมาเลยค่ะดึงดิ่งลงไปสมมุติว่าคุณจะเอาความยาวออก1นิ้ว ก็หยุดเก็บหวีเหมือนเดิมตัดอันนี้คือทุกคนตัดไปแล้วนะคะแต่ทุกคนยังไม่รู้ว่ามันคือองศาอะไรใช่ไหมคะทุกคนตัดไปแล้วซึ่งก็ส่งคลิปมาให้ดูแล้วครูก็ดูแล้วครูว่าโอเคใช้ได้นะคะแต่นะคะเมื่อไหร่นะคะถ้าเรายกมือขึ้นอย่างนี้นะคะเรียนลองนึกภาพตามนะเนี่ยถ้าเรายกผมขึ้นมาตัดแนวนี้นะคะ แล้วเราก็ปล่อยเมื่อผมมันทิ้งตัวลงไปเจอกันข้างล่างนะคะในขณะที่เรายกผมขึ้นมาตัดแบบนี้ พอตัดเสร็จปล่อยลงไปผมมันทิ้งตัวลงไปเจอกันข้างล่าง ผลลัพธ์ที่ออกมาคืออะไรคะปลายผมมันก็จะไม่เท่ากัน นะคะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นทุกชั้นทุกช่อจะต้องดึงดิ่งในตำแหน่ง0องศา เท่านั้นนะคะสมมติว่าช่อ0ดึงดิ่งมาที่0องศาตัดกำหนดเกณฑ์ปุ๊บเสร็จแล้วชั้นต่อไปปล่อยลงมา ก็หวีเชื่อมกับเกณฑ์แล้วก็ตำแหน่งเดิมค่ะ ตำแหน่งเดิมก็คือ0องศานั่นเอง ทีนี้ถ้าเกิดว่า ตัดไปเรื่อยๆเพลินมีการคุยกับลูกค้า เพลินก็ยกขึ้นมาตัดอย่างนี้บ้างนึกขึ้นได้ก็ดึงลงไปตัดที่องศาเดิมบ้างอย่างนี้สูงๆต่ำๆบ้างเมื่อตัดเสร็จเบ็ดเสร็จผมมันทิ้งตัวลงไปเจอกันข้างล่างปลายผมมันก็จะไม่เสมอกันนะคะเพราะฉะนั้น โจทย์ที่ลูกค้าต้องการคือต้องการให้ปลายผมเสมอกัน7ช่อที่เราปล่อยไว้เนี่ยเราท่องไว้ในใจเลยว่าเราจะต้องมาที่ตำแหน่ง0องศา ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะ ถึงจะเท่ากัน เมื่อข้างหลังเสร็จแล้วเราก็ปล่อยข้างหน้ามานะคะตัดในตำแหน่ง0องศาเช่นเดียวกันนะคะ มาดู ต่อ กำหนด ครูจะยกตัวอย่าง กำหนดเกณฑ์ guideline ออกมา คือเส้นนี้ นะคะก็ตัดไปเลยนะคะในตำแหน่งนี้ไม่ต้องยกผมไปทางไหน เมื่อได้ guideline แล้วปล่อยช่อ1ลงมา ตัด เท่ากันนะคะความยาวเท่าเดิมไม่สั้นกว่าหรือว่ายาวกว่าปล่อยช่อ2ลงมาตัดช่อ3ลงมาตัดจนถึงช่อ7นะคะ จนถึงช่อ7ทั้ง ด้านหน้า ด้วยนะคะพอเสร็จด้านหลังแล้วก็ตัดด้านหน้า เชื่อมกันกับด้านหลังนะคะ ปลายผมผลลัพธ์เมื่อเสร็จออกมาแล้วเนี่ยปลายผมเขาจะเท่ากันหมดเลยนะคะหายไปแต่ความยาวนะคะ ความหนาที่ลูกค้ามีมาเท่าไหร่ผมชั้นหนาอยู่เท่าไหร่ก็ยังอยู่เท่าเดิมไม่ได้ซอยไม่ได้ทำให้บางลงนะคะ ก็คือยังอยู่เท่าเดิมหายไปแต่ความหนานั่นเองนะคะเมื่อไหร่ที่เราเจอลูกค้าที่มีความต้องการว่าต้องการตัดปลายผมให้เท่ากันให้เสมอกันหรือว่าเล็มปลายผมให้เสมอกันให้เรานึกถึงการตัด0องศานะคะนี่คือผลลัพธ์ของ0องศาเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะจะยกตัวอย่าง180องศาให้ว่าเอ๊ะตัดยังไงทำไมผมมันถึงบางมากนะคะติดตามคลิปต่อไปนะคะ